Let's go ไป ตามมา ทางนี้
เอ้ยโอ้ย Charger โอ้โหแม่งไถกูโอ้
โอ้
ไถกูยาวๆเลย
ยิงเนี่ยยิงแล้วยิงเอ้ยข้างหลังเบิร์ดโดนไอ้ต้ามาช่วยเบิร์ดก่อนเร็ว
เอาโต๊ะ
ช่วยกูด้วยเออโอ้ยโอ้ย
ไอ้ต้าช่วยกูก่อนเร็ว จะตายแล้วเร็ว
ชุบกันแล้วก็มาชุบเบิร์ดแล้วก็ชุบกู
เดี๋ยวพันแผลแป๊บ
มีขอฮิวด้วยนะกูนอนกันสองคนแม่งยืนฮิวกันสบายใจ
Charger Charger Charger
เบิร์ดมาเร็ว
Charger Charger เบิร์ด
เออ อะไร
แอมดาว
เขาเดินมาตรงนี้แล้ว
โคตรเยอะ
เฮ้ยโอ้โห
คือ
โอ้เฮือเฮือโอ้
โอ้โหกู down เลย
โดนลูกหลงอีกแล้
กู down down เลยทันทีโอ้กูล่วงแน่นอน
ว โอ้ยโอ้ ยตาย
เบิร์ด
อ้าว เบิร์ดเอามันเบิร์ด
โหเกี่ยวมันเลยเกี่ยวมันอยู่ข้างบน
อ้าว damage ศูนย์ มาแล้วแทง เข้าเลย เอ้ย
โอ้โห133แบบมหาศาล
ไอ้ มึงรู้ปะ
จ็อกคีหนึ่ง
ตายแน่นอน
หลุยระวังตบเก้าอี้ให้ดังเลย
ตายแน่นอน เรียบร้อยอ่ะ
เอา AK
speedrun แม่ช่วยกูด้วย
Speedrun
ไม่เอากูคนเดียว
โอ้ Charger ไม่พอแม่งจริงๆจ็อก
ไปวิ่งไปป้าเดี๋ยวกูดูหลังให้เองไป
กูวิ่งมาไหนวะเนี่ย
ไม่แล้วมึงนำอะไรมาเนี่ยโอ้ย
กูมาทางไหนก็ไม่รู้
เร็วๆมาต้ากูฮิวให้
เฮ้ย เฮ้ยจัง
กูฮิวให้
ดูจากสภาพแล้วไอ้เหี้ย กูว่าแล้วต้องให้กูหนี ไปมาเตะ
ประตูจบนะ
โอ้ ตาเกิดแล้วเกิดเลย เอามันกลับมาต้ามันกลับมาเอามันกลับมา เอาลงล่างเลย เซอร์ไพรส์ เบิร์ดเอามันลงไปเอามันลงไป
ไปกับกู
มา
อ้าวแล้วทำไมมีกูล่วงมาคนเดียว
ไม่เป็นไรเบิร์ดเดี๋ยวกูช่วยไป
โอ้
เอาลูก เฮ้ยยิงข้างหลังกูให้หน่อยปืน
เออ ช่วยกูด้วย
ช่วยกันก่อน
โอ้ยโดนกูอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
<laughs>
โอ้ย
โดนระเบิดไอ้เบิร์ดมึงยิงมันแตกใช่ไหมเนี่ย
โอ้ ยอะไรวะเนี่ย
แทงมา
โอ้ย
เบิร์ดแม่งยิงมันแตกใช่ไหมเนี่ย
เอาแทงมาไงวะเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยต้องเอาคืนว่ะต้องเอาคืนว่ะ
มึงต้องไม่ออกมาจากห้อง
<laughs> เออ
เอ้าไม่โดนเหรอ
เอาใครล่วงลงมานะ
กู
<laughs> เห็นชื่อแต่ไกลเห็นชื่อแต่ไกลเลย บอทมันยิงเคลียร์คลิปเร็ว เคลียร์ซอมบี้เร็วไม่ใช่เคลียร์คลิป
เจอคีฟ
เอาวะ
นี่เอาฮาใช่ไหม
ขอทางหน่อยขอทางหน่อย
ชาเจอร์
ไปแล้ว เย็ด
อ้าวชนะเฉย
โธ่
ไป